ติ๊งต๋อง Channel
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนและเวลาซิ่งก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปลิ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือธาตุทองซาวของแท้ปะกูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูจำไม่ธาตุทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหน และกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือธาตุทองที่มาฟังเพื่อนละกูรถแรงสาดมันซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้หายขับอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดฟองสั้นกันจัดฟองสั้นกันจัดมันสวยจังนะอีสาน
こんにちは。
こんにちは
ちは。
こんにちは。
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 ค่ะเชิญแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยค่ะ
เอ่อ私はสิงหานินผายเด็ด ニックネームはเติ้ลです
私は Pawisit Khumtavee です。ニックネームはฟอร์です。
私は thanawut pripream です。ニックネームはท็อปです。
私は Pawisit Khumtavee です。ニックネームはบอสです。
เชิญแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ไหมคะ
はい。私は Sasirin Saejea です。ニックネームはแฮมです。
私は apichat256 です。ニックネームはวิวです。
はい、私は jesada です。ニックネームはบิวです。
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนและเวลาซิ่งก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปลิ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือธาตุทองซาวของแท้ปะกูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาว
อ่าครับผมเติ้ลนะครับก็เอ่อเดี๋ยวจะมารีวิวอาหารญี่ปุ่นนะผมเป็นเอ่ออาหารเขาเรียกว่า appetizer เป็นแบบอาหารเรียกน้ำย่อยนะฮะในการที่เราจะกินกันในวันนี้นะฮะนี่ครับผมก็จะเป็นเอ่อชูก้าวากาเมะสลัดนะฮะคือเรียกเอ่อภาษาไทยเรียกก็คือเป็นยำสาหร่ายญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะนี่ครับแบบแพ็กเกจคือดีมากๆนะครับ นี่ฮะก็เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้เป็นสาหร่ายอย่างนี้นะเดี๋ยวเราลองชิมกัน นี่ฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้โอ้น่ากินมาก
ยัง
อะไรอ่ะ
ใช้มือหยิบกิน
ใช้มือหยิบกินได้เลยนะฮะเฮ้ยใช่นี่ฮะเดี๋ยวลองชิมกันอุ้ยอร่อยมาก
ยังไม่ได้กิน
เป็นไงบ้างครับรสชาติ
ยาวเขาให้กินก่อนดิ
อืม
ประมวลผล
คือด้วยความที่ว่า มันเป็นยำสาหร่ายอ่ะ คือแบบว่า มันจะแบบมีความแบบหนึบหนึบๆนิดนึงของความเป็น texture ของมันจะหนึบหนึบ
แต่กลิ่นตรงนี้เนี่ยคือ
แต่กลิ่นเนี่ย
หอมนะ
หอมมาก คือมันแบบ คือมันแบบว่ามันหอมกลิ่นของน้ำมันงา เพราะว่าเขาใส่ไปด้วยแล้วมันก็แบบว่า
แล้วเขาใส่งา
เขาใส่งาเป็นงาช้างลงไปเลยไม่ใช่
คนละงาเว้ย
ก็ถือว่าโดยรวมถือว่าอร่อยนะ ไปลองได้กันที่ 7-Eleven ราคา สาม
สิบเก้า
สิบเก้า บาทนะครับ
อ่
สิบ
ผม
า
เก้าบาทเท่านั้น
เท่านั้นเนี่ยไปลองได้มันอร่อยมากๆนะฮะก็คือที่เขาใส่กับเอ่อเขาเรียกว่าซูชิใช่ไหมเป็นสาหร่ายแบบเนี้ย
เออ เออชิมอีกคำไหม อ่า เออ
นี่แบบนี้นะฮะก็ไปลองชิมกันได้อร่อยมาก
ชิมอีกคำชิมอีกคำ
ชิมอีกคำหนึ่งแล้วกัน อืม
โอ้
อร่อย
อร่อย
ไม่อร่อยแล้วอะ
ผมไม่จ่ายนะ
ไม่ได้จ่ายอะ
เมนูที่สองนะครับก็เป็น โอนิกิริแซลมอนย่างซีอิ๊ว ราคาไม่แพงครับผมซื้อได้ที่ 7-Eleven ยี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะครับกินได้ทุกที่ทุกเวลาครับก็คนเขาชอบมาบ่นว่าแบบ ทำไมถึงแกะยากกันจังเลย
อ่า
ผมจะสาธิตให้ดู
เออ
อ่าขั้นแรกครับรอยปะเห็นไหมครับที่เป็นเลือดลงมา แกะลงมา
ดูฉีกง่ายเหมือนเคยฉีกมาแล้วเนาะ
ใช่ <laughs> เทคกี่เทคอ่ะครับผมพอฉีกนี้เสร็จแล้ว ก็ดึงมันให้สุด
เออ
อ่า
มีเอฟเฟกต์
เห็นไหมครับ เลขสองไม่เห็นหรอกเปิดไว้เลขสองครับผมดึงออกมา นี่
วู้
เฮ้ยนี่อ่ะ
ง่ายจังเลยอ่ะ
ผมจะสอนนะครับเวลาประกบเห็นไหมครับเห็นไหมจะมันมันมันจะเปิดแบบนี้สองสองแฉกนะครับปิดไว้อ่ามันก็เหลืออีก
ซีกหนึ่ง
อีกซีกหนึ่ง
นิดนึงดึงออกมาเลย
อ่า
ไม่ดึงกินอย่างนี้แหละ
ไอ้ไม่
อะไรอ่ะ
ก็ดึงออกมา
ดึงออกมา
อ่า
อ่าเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิม
เออ อ่าสวยงามวู้
นี่ เฮ้ย แหวก โอเคครับมาลองชิมกันเลย
โอ้โหกรอบเวอร์
นี่นี่นี่ใช่นี่แซลมอนอืม
เออ หือนี่คืออร่อย
อร่อย อร่อยมาก
อ๋อ
มันเป็นรสชาติ เหมือนซีอิ๊วอะครับประมาณนี้ประมาณนี้มันลงตัวครับมันมันจะจะเค็มก็นิดนึงจะหวานก็นิดนึง
อ่ะ
ถือว่าอันนี้ให้เต็มสิบนี้ให้เท่าไหร่
ให้ยี่สิบเลยครับ
อะไร
เออ
ครับ
เออ
นี่นะครับผมก็จะมารีวิวอะไรนะ ซูชิโรนะครับยำสาหร่ายไข่กุ้ง ก็ราคาของมันเนี่ยก็ ยี่สิบเจ็ดบาทครับที่การแกะนะครับผมก็ เห็นไหมตรงลูกศรเนี่ยฮะให้ดึงลงมาก่อนนะครับ อะไรวะ นี่ครับผมดึงเพื่อ
เออ
อุ๊ย
ต่อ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 
เหมือนมันจะขาดไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวกินเมนูอื่นเลยนะ อะไรวะ
A few moments later.
อ่า
โชว์หน่อยโชว์
หน้าตาโอเคนะฮะ
ไม่งั้นชิมเลยดีกว่า
นะผมนะ ชิมนะ
อืมคุ้นเคย
รสชาตินะครับผมก็
ไม่อร่อย
จะมีความ texture เนี่ยจะเป็นแบบ ข้าวเหนียวเป็นข้าวแบบ
ข้าวญี่ปุ่นข้าวญี่ปุ่นเนี่ย
ข้าวญี่ปุ่นครับผม และในไส้เนี่ยจะมียำสาหร่ายครับก็จะมีความหวานหวานเปรี้ยวๆหน่อยครับมีความ กรุบกรอบของไข่กุ้งด้วยครับ
ก็คือมี texture หลายอย่าง
ใช่แล้วก็มี texture ของสาหร่ายด้วยครับ
เออ
คือกรอบอ่ะ
เหนียวอ่ะ อ่ะเต็มสิบนะครับผม ให้ร้อยไปเลย
เออ
ก็แนะนำอันนี้ครับ
อ่า
อร่อยครับ
สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิว เทมากิซูชิครับผมราคาอยู่ที่สามสิบเก้าบาทครับผม
ถือว่าไส้นี่คือแน่นเลย
ไส้มี กุ้งต้มไข่หวานปูอัดแล้วก็แตง แล้วก็ไข่กุ้งครับ
แตงไทย
แตงร้านมั้งเพื่อน
เฮ้ยโอ้โห
มา มาเป็นช่อดอกไม้วาเลนไทน์เลย
สภาพก็
สภาพจะประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ถ้ากินไม่ดีอาจจะล้นปาก
เออ
บุ้ยนี่นะฮะ
เนี่ยครับอืม
วิน่ากินอยู่นะ
หนึ่งไป
ความใหญ่มาก
โอ้ยกรอบเวอร์
ไส้หายหมดเลย ข้าวก็จะเปรี้ยวๆส่วนไส้ก็จะหวานๆมันๆไข่กุ้งก็จะพอแปรนิดนึง
ปอแปะ
แล้วมันเข้ากันนี่มันแบบว่าเข้ากันได้ดีไหมครับในการกิน
ครับผม
คือมันแบบมีความแบบแยก texture ชัดเจนไหมหรือว่ามันกลืนกันไปหมดเลย
ชัดเจนชัดเจนมีที่แตกต่างออกมาอันหนึงก็คือแตงกวาที่มันจะกรอบไปแก
โอเคซึ่งเต็มสิบให้เท่าไหร่
เก้าครับ
โอ้ย
มีหักคะแนนนิดนึงหักคะแนนตรงไหนแกะยากเลยไง
ตรงที่กูแกะมันเลย
ค่ะต่อไปนะคะก็จะเข้าสู่กันที่มันเป็นของหวานแล้วเนี่ยคือสิ่งที่หนูเลือกมาเนี่ยก็เป็นไดฟุกุแยมสตรอเบอรี่และครีมสดนะคะ
เออ
เออเดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่า นี่ก็คือแกะปกติเอ๊ะ มึงมาใส่รหัสอีกแล้วว่า ฉีกเอาแล้วกัน
เออฉีกเลย
ใส่แล้วอันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทนะซึ่งประมาณมือนึงเลยนะข้อฝ่ามือนึงก็ใหญ่อยู่นะเออก็ข้างบนก็จะมีแป้งเลยแบบนี้ตามคอนเซปต์ของไดฟูกุขอแสงหน่อย
อืมโอเคนะ
อ่าอย่างนี้
อ้าวน้ำ
โอ้
ไม่โดนแอบ
ปิดปากทำไม
อร่อยอ่ะ
เสียงปกติ
อร่อยอ่ะ
เก็บไว้ให้คนข้างหลังบ้าง
เดี๋ยวให้ดูไส้ก่อนข้างในเนี่ยสตรอเบอรี่แล้วก็ครีมซึ่ง อร่อยมากแบบตัวเนี้ย แบบนี้ก็คืออร่อยมากแบบมากมากมากเพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกันคือครีมเนี่ยมันจะหอมมันอืมแล้วหอมนมมากๆแล้วพอกัดโดนสตรอเบอรี่อ่ะมันมีความเปรี้ยวแทรกเข้ามาปุ๊บเนี่ยทั้งหวานทั้งเปรี้ยวเออกำลังเข้ากันได้ดีแล้วมี texture ความนุ่มของครีมมีความหนึบของแป้งสุดยอด คือเต็มสิบเนี่ยให้ห้าร้อยเลย
โอ้ย
อร่อยจริงเดี๋ยวเผื่อไม่เชื่อว่าอาจจะเวอร์เข้ามาลองชิมให้ดูหน่อย
เฮ้ย
สวัสดีครับ
คิดว่าทำไมอ่ะ
อ่ะ
อุ้ยอร่อย
ยังไง
ขอขอขอ
อร่อย
ไอ้นี่
อร่อยมาก
ได้แล้วไอ้นั่นแหละ
อร่อยจริง
อุ้ยป้อนเลยเหรอ
เร็วๆทั้งคู่ชอบไหม
ชอบครับ
มันอร่อยอ่ะ
คือชอบชอบอันนี้เหรอ
ชอบมึงอ่ะ
ว้าย
อุ้ยอุ้ยกินนี่
ไม่ได้นะ
คือยังไงรสชาติเนี่ย
คือมันนุ่มมากครับ เหมือนแบบกินเข้าไปแล้วมันเหมือนละลายในปากเลยที่ไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะ
เวอร์
คือเหมือนแบบคือเอาลิ้นดันแบบดันเพดานก็คือแบบละลายแล้วอ่ะคืออร่อยมากจริงๆ
เออดังนั้นดังนั้นที่พูดไปเมื่อกี้คือไม่ได้เวอร์นะมันอร่อยจริง
ไม่ เราลองไปลองซื้อกันได้
คนนี้นี่รู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว่าจะติดฟัน
ไม่ได้เวอร์แต่เกินจริง
แต่ว่าก็มันก็แล้วแต่คนบางคนอาจจะไม่ชอบ texture ของความหนึบของแป้งตัวนี้ หรืออาจจะไม่ชอบครีมที่มันหวานเกินแต่จริงๆสำหรับเราคือไม่ชอบกินหวานเหมือนกัน ซึ่งมันไม่ได้หวานมากเลยนะ
ไม่ได้หวานพอดีอ่ะ
เออพอดีแล้วแบบรวมกับความเปรี้ยวสตรอเบอรี่ อันนี้คือดีมาก สุดยอด
สุดยอด
ยอด
ครับก็ต่อไปก็เป็นโดโดรายากินะครับ
เออ
ครับก็เป็นโดรายากิไส้ครีมช็อกโกแลตชิพนะครับ
เออ
แล้วก็ราคาเพียง สิบสาม บาทเท่านั้นนะครับ
น้อยที่สุด
นี่นะครับโดรายากิ
ไม่มีลายอะไรด้วยอ่ะ
ด้วยอ่ะ มีลายแล้วขอลายหน่อยได้ไหมไอ้
มากินกันเลยครับ
เออ
งำ
งำคำใหญ่มาก ไหนโชว์ไส้หน่อย
นี่ครับก็ไม่ใช่ช็อกโกแลตนะครับ
ครับผม
อืม
เป็นไงรสชาติหืมนี่คืออร่อย
อืมแห้งติดคอ
แล้วเป็นไง
รสชาติของแบบ แบบไส้นี่แบบแน่นมากเลยครับ ก็แบบรสชาติแบบความหวานของช็อกโกแลตกับแป้งกับแป้งนุ่มๆครับลงตัวกันมากเลยครับ
อืม
เออ
อร่อยอ่ะ อืมไปซื้อกันได้ครับ
ราคาเท่าไหร่
สิบสามบาท
เคี้ยวก่อนเคี้ยว
หอมหมด
อันสิบเต็มอะไรนะ
คือเต็มเต็มสิบนี่ให้เท่าไหร่
ไม่สิบเลยครับ
อ่า
อร่อยอ่ะ
เบิ้ลเบิ้ล
เออไม่แบ่งใครแล้ว
ต่อมาก็จะมารีวิวเครื่องดื่มนะครับ เป็นมัทฉะ green tea ก็คือโออิชิชาเขียวนะฮะ ก็ราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะฮะ จะมากินกันเลยนะครับ ก็รสชาตินะฮะ
ชาเขียว
ชาเขียวนะครับ ที่มีกลิ่นอายของญี่ปุ่นด้วยนะฮะ
มีกลิ่นอายเหรอไหนลองกลิ่นอายดิ
ก็หอมครับไม่หวานมากก็เลยก็แบบกลมกล่อมนะฮะ เป็นชาเขียวที่อร่อยครับ
ชิมอีกให้ชูเลย
อร่อยครับ
ค่ะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะ ซึ่งดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าร้านพวกเราเนี่ย มีครบเลยนะคะ ทั้ง appetizer นะคะ ของคาว ของหวาน แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ใครที่สนใจเนี่ย สามารถซื้อตามพวกเราได้เลย เพราะว่าทุกอย่างหาได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยนะคะ ก็อย่าลืม
ครับผม
ทุกอย่างอร่อยหมดเลยนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ความเห็นส่วนตัวของแต่ละคนด้วยว่า เออหลายคนอาจจะชอบรสชาติไม่เหมือนกันนะคะ ก็หลังกล้องก็มีชิมไปบ้าง บางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ชอบนะคะ ก็ยังไงก็อยากให้ไปลองดูค่ะ เพราะว่าราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ นักเรียนนักศึกษาอย่างพวกหนูหรือว่าทุกคนที่ดูอยู่เนี่ยก็สามารถซื้อได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ติ๊งต๋อง
ติ๊งต๋อง Channel
เออปิด ปิดปิดปิดกิฟ
เนี่ย
ไปปิดดิ
เย่กับ
こんにちは
คนจริงวะ
こんにちはこんにちはこんにちは。